ต้อนรับนักเตะใหม่ครับ เพิ่งลงจากรถตู้หมาดๆนะครับ รถตู้วิ่งมาส่งที่หน้าประตูบ้านเลยครับ โคฮากุจากซาไกนะครับ สองตอนนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ body หนาใช้ได้เลยครับ หน้าเปิดหางเปิดสองตอนนะครับ แล้วก็ถุงนี้จะมีสองตัวนะครับ โคฮากุจากซาไกเช่นกันครับ ตัวนี้เป็นโคฮากุหลายเลื้อยนะครับ จากซาไก body หนาพอสมควรครับ แล้วก็อยู่คู่กับโชวานะครับ โชวาตัวนี้จากไดนิชินะครับ ตอนนี้รับเข้ามาสาม unit ครับ เติมเข้ามาต้องบอกว่าช่วงนี้ปลาเข้าเยอะมากครับที่ RAYONG KOI อย่างที่ได้แจ้งเพื่อนๆไว้นะครับ คือเราจะทำปลาหลักครับในฤดูกาลนี้นะครับ ผมจะเน้นโชวาโคฮากุแล้วก็ซันเก้นะครับ RAYONG KOI ครับ ขอบคุณครับ